สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หุ้นดาวโจนส์นะครับผม หุ้นดาวโจนส์ปกติออกเวลาตีสี่นะ วันที่แปดเดือนหนึ่งปีหกแปดนะครับผมนะก็ มางมกันต่อ ช่วงนี้นะวางหวยไหนก็ไม่เข้าเลยนะ วางหวยไหนก็หลุดเลยหลุดหมดเลย ท้อแท้เลย มา มาดูของวันนี้ เมื่อวานนี้ไม่มาเนาะ ทั้งดาวโจนส์ วี ไอ พี แล้วก็ดาวโจนส์ปกตินะไม่มาเลย เด่นก็ยังไม่มา เอาเป็นว่าดูไปก่อนก็ได้นะครับผมหรือว่า ลองคำนวณดูครับผมนะถ้าเด่นเหมือนกัน หรือว่าตัวเลขคล้ายๆกันก็ ก็ค่อยจัดนะครับผมนะ นี่แหละหกกับเจ็ดนี่แหละ หกกับอ่าผมว่านะห้าหกเจ็ดนะต้องเหลือมาแหละ ห้าหกเจ็ดเหลือมาแน่นอนแต่ว่า แต่ว่าผมเอาได้แค่สองตัวนะจะเอาเด่นสามตัวมันก็ไม่ได้เนาะ ใจจริงก็อยากเอาสามตัวแหละ เอาได้แค่สองตัวก็เลือกเอาหกกับเจ็ดนะตัดห้าทิ้งไปเลย นะ หกสาม หกสี่ หกสอง เจ็ดสามเจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดสองตัวกัน หกศูนย์เจ็ดศูนย์ หก เก้าเนาะ หกหนึ่ง เน้นที่หกเลยนะ เน้นที่หกเลยครับผมนะ วันที่แปด นะขอให้มีหกมาตัวเน้น หกสามหกสี่หกสอง แล้วก็เจ็ดสี่ หกสามหกสี่หกสองเจ็ดสี่นะ ขอให้เข้าเป็นตัวเน้น ขอให้มีหกมานะครับผมนะ นี่แหละจับเหมือนกันกับดาวโจนส์ วี ไอ พี เลยนะหกกับเจ็ด เลขออกคล้ายๆกันด้วย เมื่อวานนี้ไม่ขายนะ เมื่อวานนี้ไม่ขายเนาะ ดาวโจนส์ปกติมีแต่ห้าหกเจ็ด ดาวโจนส์ วี ไอ พี ออกอะไร แปดสี่สองศูนย์ อ่ะก็นี่เลยทุกคนนะหกกับเจ็ดนะมีห้าหกเจ็ดแหละห้านี่ผมผมตัดทิ้งไปเลยไม่เอา คงไม่มาหกห้ากับเจ็ดห้าตัวเดิมนะ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเลขสามตัว สามตัวเน้นที่หกนะครับหกสาม สี่ หกสามสองหกสามศูนย์ หกสี่สองหกสี่ศูนย์ แล้วก็หกสองศูนย์นะครับผม อ่ะก็จบไปแล้วครับผมสำหรับหุ้นดาวโจนส์วันนี้วันที่แปดนะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องทรายคนนี้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ